ตอนที่ 321 ประตูที่ไม่อาจปิด เสียงแตกของเส้นพลังบนแท่นหินยังดังก้องไม่หยุด คลื่นพลังไหลย้อนกลับไปทั่วโถงเหมือน มหานาทีที่แตกสายน้ำพื้นหินใต้ฝ่าเท้าเริ่มร้าวเป็นลายใยแมงมุม เรนหอบหายใจเหงื่อแตกทั่วร่างจากแรงกดดันมหาศาลที่พุ่งเข้าใส่ แค่ฟันเพียงครั้งเดียวถึงกับสั่นไปทั้งห้อง เขามองไปที่ประตู รอยแยกสีดำยังคงขยายกว้าง แม้เส้นพลังบางส่วนถูกทำลายแต่พลังกลับปะทุรุนแรงยิ่งกว่าเดิม ราวกับถูกเร่งแทนที่จะหยุด ผู้ส่งสารหัวเราะเสียงต่ำ โง่เขลา เจ้ากำลังช่วยพวกเราโดยไม่รู้ตัว การตัดเส้นเชื่อมหนึ่งเส้นทำให้พลังส่วนเกินไหลตรงเข้าสู่ประตูโดยตรง อสูรร่างยักษ์คำรามก้องกราด หนวดดำพุ่งปะทะกับโทริออสและริกในเวลาเดียวกัน โทริออสกวัดดาบเพลิงตัดหนวดขาดไป3เส้นแต่ก็ถูกหนวดอีกเส้นฟาดกระแทกจนกรอบบุบ เขาเซถอยไปเลือดกระอักออกจากปาก แค่ร่างครึ่งเดียวของมันยังรุนแรงถึงเพียงนี้ ริกหัวเราะแม้เลือดไหลตามแขน คือแบบนี้สิถึงเรียกว่าสนุก เขากระโดดขึ้นซัดหมัดยักษ์เข้ากับกรามอสูรเต็มแรง ปัง หัวอสูรหันไปด้านข้างเลือดสีเขียวพุ่งกระเซ็น เรนกัดฟันแน่นเขารู้แล้วว่าการตัดเพียงเส้นเดียวไม่พอ แถมยังเร่งสถานการณ์ให้เลวร้ายกว่าเดิม งั้นก็ต้องเสี่ยงตัดให้หมด เขาพุ่งไปยังแท่นหินอีกต้นยกมีดขึ้น ทันใดนั้นหนวดดำเส้นหนึ่งฟาดลงมาหมายจะบดร่างเขา ฟุบ เรนกลิ้งตัวหลบฉิวเฉียดความเย็นเฉียบจากหนวดเพียงผ่านใกล้ก็ทำให้แขนชาไปทั้งแขน เขาลุกขึ้นหอบหนัก แค่โดนเฉียดก็ขนาดนี้ โทริออสตะโกนก้องขณะฟันฝ่าหนวดอสูร เรน เจ้าจะตัดมันไม่ทัน แต่ข้าสามารถใช้พลังของข้าควบรวมกับแกนเวททำให้ประตูเสถียร ถ้าเจ้าปล่อยข้าเราจะได้พลังของมันทั้งหมด คำพูดนั้นเหมือนพิษที่เจือความจริงอยู่ครึ่งหนึ่ง เรนชะงักหัวใจสั่นไหว ถ้าทำตามอาจควบคุมพลังนี้ได้จริงแต่ถ้าโทริออสหักหลังเมืองทั้งเมืองจะดับสิ้น ริกที่ยังต่อสู้อยู่หันมาส่งเสียงตะโกน อย่าไปฟังมันเรน เจ้ารู้ตัวดีว่ามันต้องการอะไร มันอยากได้พลังไว้ครองเมือง ถ้าเชื่อมันทุกอย่างจบแน่ เขาใช้หัวไหล่พุ่งกระแทกหนวดจนแตกหักหนึ่งเส้น ก่อนจะคำรามออกมา ทำให้มันปิดลงไปซะถึงข้าจะตายอยู่ตรงนี้ข้าก็ยังเลือกทางนั้น เสียงประตูดังขึ้นอีกครั้งวู้ รอยแยกขยายจนเห็นท้องฟ้าสีมรกตอีกฟากได้ชัด เงาร่างขนาดมหึมาอีกตนค่อยๆขยับใกล้เข้ามา เรนมองภาพนั้น โลกอีกใบที่พร้อมจะกลืนกินโลกนี้ เขากัดฟันแน่นหยิบมีดขึ้นสองมือตะโกนสุดเสียง งั้นก็ปิดมันด้วยมือของข้าเอง เขาพุ่งเข้าใส่แท่นหินที่สองคราวนี้มีดสั้นแทงลงพร้อมกับแรงใจทั้งหมด ชัว แสงแตกซ่านพุ่งกระจายเป็นสายฟ้า ประตูสั่นสะเทือนหนักจนแทบจะพังทลายลงมาพร้อมกันทั้งห้อง เสียงอสูรคำรามก้อง ทั้งโทริออสและผู้ส่งสารต่างแผดเสียงโต้กลับ โถงพิธีกลายเป็นสมรภูมิที่ความเป็นความตายขึ้นอยู่กับการกระทำของเรนเพียงเสี้ยววินาทีต่อจากนี้ ตอนที่ 322 การสังเวยสุดท้าย เสียงแตกเปรี้ยของพลังเวทสะท้อนก้องทั่วโถงหิน พื้นดินสั่นสะเทือนจนฝุ่นร่วงลงมาจากเพดานราวกับฝนกรวด ประตูมิติกลางวงเวทกำลังสั่นคลอน รอยแยกสีดำบิดเบี้ยวเหมือนแผลสดที่ไม่ยอมปิด เรนหอบหายใจหนักหลังจากทำลายแท่นหินได้สองต้นพลังเวทไหลย้อนกลับจนร่างกายเขาแทบจะฉีกขาด แค่สองต้นยังไม่พอต้องทำลายให้หมด แต่ยิ่งเขาเคลื่อนไหวหนวดอสูรก็โถมเข้าใกล้แท่นหินมากขึ้น ราวกับมันรู้ดีว่าเป้าหมายคือการปิดประตู ริกที่ร่างยังขยายใหญ่คำรามลั่น หนวดพวกนี้ข้าเอาเอง เจ้าจงมุ่งไปที่แท่นที่เหลือ เขากระโจนคว้าหนวดเส้นหนึ่งด้วยสองแขน แล้วบิดหักจนหนวดแตกดังเพ้ง เลือดสีดำสาดกระจายทั่วร่างแต่เขายังคงยิ้ม โทริออสที่บาดเจ็บหนักยังไม่หยุดก้าว เขาฟาดดาบลงกลางพื้นจนเกิดเปลวเพลิงระเบิด เรน เจ้าไม่เข้าใจ ถ้าปิดประตูนี้มหาพลังที่หลั่งออกมาจะสลายสูญเปล่า แต่ถ้าเปิดออกเราจะได้พลังที่เปลี่ยนโลกทั้งใบได้ เขาพุ่งเข้าหาแท่นหินอีกต้นตั้งใจจะป้องกันไม่ให้เรนแตะต้อง เสียงดาบกับมีดสั้นปะทะกันดังแก๊ง ไฟแลบออกมาเรนกัดฟันผลักโทริออสกลับไป พลังแบบนั้นไม่ควรตกอยู่ในมือใครทั้งนั้น ในขณะเดียวกันผู้ส่งสารสวมผ้าคลุมอีกสองคนรวมพลังชี้มือไปที่ประตู แสงเงาหมุนวนสร้างเป็นตราประทับใหม่พวกมันหัวเราะเยาะ ต่อให้ทำลายแท่นหินทั้งหมดประตูก็ยังคงเปิด เพราะเลือดและการต่อสู้ในที่นี้ได้กลายเป็นการบูชาที่สมบูรณ์แล้ว เรนชะงักหัวใจแทบหยุดเต้น ไม่จริง งั้นที่สู้กันมาตลอด คือส่วนหนึ่งของพิธีกรรมงั้นหรือ ริกยังต่อสู้กับหนวดอสูรไม่หยุด เขาถูกฟาดเข้าจังๆจนร่างกระแทกกับผนังเลือดไหลเต็มปากแต่เขาก็ยันตัวลุกขึ้น เรนไม่ว่าจะเป็นพิธีอะไรก็ช่าง ทำลายมันซะ อย่าให้พวกมันได้สิ่งที่ต้องการ เขากระโจนกลับเข้าไปซัดหมัดต่อยหนวดอีกครั้ง เสียงแตกหักดังสะท้อนปัง ราวกับเขาจะยอมแลกชีวิตเพื่อถ่วงเวลา ประตูเริ่มเปิดกว้างจนเห็นเงามืดของสิ่งมีชีวิตมากกว่าหนึ่งตัว รูปร่างประหลาด มีปีกมีเขาและตาแดงนับไม่ถ้วนมองลอดออกมา เสียงกรีดร้องจากอีกฟากดังลอดผ่านจนเลือดในกายของทุกคนร้อนผ่าว โทริออสหัวเราะบ้าคลั่ง ใช่แล้ว จงออกมา ข้าจะควบคุมเจ้า และกลายเป็นราชันเหนือดินแดนนี้ เรนมองเห็นเพื่อนกำลังนองเลือดมองเห็นโทริออสคลุ้มคลั่งและมองเห็นผู้ส่งสารกำลังทำพิธีต่อไป เขาหรี่ตาลงได้แต่คิดในใจ มันชักน่ารำคาญ ต้องปิดประตูนี่ก่อนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เขาตรงเข้าไปที่แท่นหินที่สามมีดสั้นในมือส่องแสงจากศูนย์พลังชีวิตของเขา แสงนั้นพุ่งเข้าไปตัดเส้นพลังกลางแท่น ชัวแสงสีเขียวแตกกระจายพลังมหาศาลระเบิดออกอีกครั้งจนห้องโถงแทบจะถล่ม ตอนนี้แท่นหินเหลือเพียงสองต้นสุดท้าย แต่เรนเองก็แทบจะยืนไม่อยู่เลือดไหลซึมเต็มแขนขาพลังชีวิตถูกสูบออกไปเรื่อยๆ ในขณะที่อสูรและกองทัพยังบ้าคลั่งรอบด้าน และผู้ส่งสารก็ยังคงหัวเราะ เรนกระซิบกับตัวเองเสียงเบา อีกสองต้น อีกเพียงสองต้น ทุกอย่างจะจบ หวังว่าข้าจะไม่จำเป็นต้องใช้ร่างปนเปื้อนอีกครั้ง ทว่าประตูมิติกลับสั่นสะเทือนแรงกว่าเดิม เหมือนมันไม่ยอมรอให้ใครตัดสินใจ ตอนที่ 323 ความลับของผู้ส่งสาร เสียงโถงใต้ดินยังคงก้องด้วยการปะทะ ดาบฟันใส่โล่หนวดอสูรกระแทกกับกำแพงเลือดสัตว์บนหินเย็นเยียบเหมือนแท่นบูชาความตาย เรนทรุดเข่าลงชั่วครู่มือทั้งสองสั่นเทา เขามองไปที่แท่นหินที่สามซึ่งแตกกระจายไปแล้ว พลังเวทที่หลั่งออกจากมันกลับไม่ดับสิ้น แต่ไหลเข้าไปเสริมประตูแทน นี่มันทำลายไปก็แค่เลี้ยงประตูให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆงั้นหรือ เสียงหัวเราะของผู้ส่งสารคนหนึ่งดังขึ้น เจ้าคิดว่าเราโง่พอจะสร้างพิธีที่ถูกหยุดง่ายง่ายอย่างนั้นหรือ แท่นหินไม่ได้เป็นหัวใจของพิธี พวกเราเองต่างหาก กุญแจทั้งห้า ผู้ส่งสารอีกคนถอดผ้าคลุมออกเผยให้เห็นร่างที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ผิวหนังแตกร้าวเผยให้เห็นลายอักขระสีเลือดทั่วร่าง ดวงตาสีม่วงดำเรืองแสง เราไม่ใช่เพียงผู้รับใช้ แต่เป็นส่วนหนึ่งของประตูนี้ ทุกหยดเลือดทุกลมหายใจของเรา คือการสังเวยที่ทำให้มันเปิดกว้าง เสียงสะท้อนกรีดขาดโถงหินทำให้เรนกับริกถึงกับชะงักไปชั่วขณะ โทริออสเองยังหยุดฟังก่อนจะแค่นหัวเราะ ถ้างั้นยิ่งดี ยิ่งพวกเจ้าสังเวยตนประตูจะยิ่งเปิดกว้าง ข้าก็เพียงแค่รอรับพลังทั้งหมด เขาพุ่งเข้าหาผู้ส่งสารสองคนในทันที ดาบดำฟาดฉับชัว ร่างผู้ส่งสารหนึ่งขาดครึ่งเลือดสีดำพุ่งออกมาราวกับหมึก แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ เลือดนั้นไม่ได้หยุด มันถูกดูดกลับเข้าไปที่ประตู เงาอสูรหลังประตูสยะยิ้มและรอยแยกขยายกว้างขึ้นอีก เรนกัดฟันแน่นมองตาแก่หัวล้านโทริออสผู้บ้าคลั่ง ทุกชีวิตที่ถูกสังเวย ยิ่งทำให้มันใกล้ออกมามากขึ้น ถ้าเราฆ่าผู้ส่งสารพวกมันจะเร่งพิธีแทนที่จะหยุดมัน ริกที่ยืนเลือดอาบหัวเราะหอบ งั้นเราจะทำยังไง จะให้ยืนดูประตูบ้าบ้านั่นเปิดต่อหน้าหรือไง ผู้ส่งสารที่เหลือ3คนยกมือขึ้นพร้อมกัน สร้างวงเวทสีเลือดทับซ้อนบนอากาศ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตประตูจะเปิดต่อไปเรื่อยๆ และเมื่อเราตายพลังวิญญาณของเราจะกลายเป็นกุญแจที่สมบูรณ์ ไม่ว่าพวกเจ้าจะทำอะไรมันก็เปิดอยู่ดี เรนเบิกตากว้างเลือดเย็นไหลว่าไปทั่วร่าง ไม่ว่าจะฆ่าหรือไม่ฆ่า ผลลัพธ์ก็เหมือนกัน ประตูจะเปิดอยู่ดี ริกที่บาดเจ็บสาหัสยังไม่ยอมล้ม เขาตะโกนเสียงดัง งั้นเราก็ต้องหาวิธีที่3เรน เจ้าคือคนที่ฉลาดกว่าข้า จงหาทางปิดมันซะ ส่วนที่เหลือปล่อยให้ข้าถ่วงเวลาเอง เขากระโจนเข้าหาหนวดอสูรอีกครั้ง ฟาดหมัดใส่จนพื้นสั่นสะเทือนโครม เลือดดำสาดทั่วตัวแต่เขายังหัวเราะบ้าคลั่ง ถ้าข้ามีดาบดีๆคงจบไปนานแล้ว เข้ามาเลยพวกบัดซบ ข้ายังไม่ตายง่ายๆหรอก เรนยืนมองสถานการณ์กลางเสียงสู้รบและเสียงหัวเราะของเพื่อน สมองเขาหมุนอย่างบ้าคลั่งเพื่อหาทางรอด ในเมื่อแท่นหินไม่ใช่คำตอบ ในเมื่อข้าผู้ส่งสารก็ยิ่งเร่งหายนะ งั้น สิ่งเดียวที่เหลือให้ทำอาจจะเป็นการปิดผนึกประตูด้วยพลังของข้าเอง แสงสีเขียวอ่อนเริ่มไหลออกมาจากกลางอกเขา ศูนย์พลังชีวิตที่ฝึกมานานสั่นสะท้อน พร้อมที่จะเดิมพันด้วยวิญญาณทั้งมวล ตอนที่ 324 การผนึกด้วยชีวิต เสียงแตกหักของหินและคำรามของอสูรสั่นสะเทือนโถงใต้ดินจนเหมือนจะพังถล่มลงมาทั้งหมด แสงสีเลือดจากวงเวทของผู้ส่งสารยังส่องวาบขึ้นเพดาน ราวกับสวรรค์กำลังถูกเผา เรนยืนตัวสั่นกลางแรงกดดันทุกลมหายใจเหมือนถูกเหล็กร้อนบีบคอ แต่สายตาของเขาคมแน่วแน่ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ถ้าไม่ผนึกมันด้วยพลังของเราเอง ทุกสิ่งก็จะสูญสิ้น เขายกมือวางที่กลางอกดึงพลังจากศูนย์พลังชีวิตออกมาแสงสีเขียวอ่อนเริ่มแผ่ซ่านทั่วร่าง ผู้ส่งสารหัวเราะบ้าคลั่งทันที ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคิดว่าแสงเล็กน้อยของมนุษย์จะหยุดประตูนี้ได้หรือ มันคือทางเชื่อมของโลก พลังเจ้าแค่จะถูกกลืนกินไปด้วยเท่านั้น ริกกำหมัดเลือดไหลนองทั่วแขนแต่ยังหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่ง กลืนงั้นหรือฮึดีเลย งั้นข้าจะกระแทกมันจนมันสำลัก เขาพุ่งชนหนวดดำของอสูรเต็มแรงโครม จนพื้นหินแตกเป็นหลุมหนวดบิดงอเสียงกรีดร้องของอสูรดังลั่น แต่ร่างริกเองก็ล้มลงกับพื้นหอบหายใจแทบขาด เขาแหงนมองเรนแล้วตะโกนเสียงแหบ รีบทำเลยเว้ยเรน ไม่งั้นข้าต้องตายฟรีแน่ๆ โทริออสยืนหอบอยู่ไม่ไกลเลือดซึมออกเต็มชุดเกราะเขามองเรนด้วยสายตาที่สั่นไหว ศูนย์พลังชีวิต เด็กนี่มันคิดจะใช้พลังชีวิตของตัวเองผนึกประตูงั้นหรือ เขากัดฟันแน่นความทะเยอทะยานกับสัญชาตญาณบางอย่างต่อสู้กัน ถ้าปล่อยให้เรนทำสำเร็จประตูจะถูกปิดลง แต่พลังทั้งหมดก็จะหายไปด้วย แต่ถ้าเรนล้มเหลว ก็อาจได้โอกาสที่เขาจะชิงพลังนั้นมาแทน เรนนั่งขัดสมาธิกลางโถงวางสองมือบนพื้นหินที่สั่นสะเทือน ศูนย์พลังชีวิต รวมร่างข้า แสงสีเขียวแตกวาบออกจากร่างเขาไหลเข้าไปเชื่อมกับรอยแยกสีดำเหมือนรากไม้เลื้อยเข้าไปในบาดแผลของโลก เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่งของประตู ราวกับอสูรยักษ์ถูกเหล็กร้อนเสียบแทง ผู้ส่งสารทั้งสามที่เหลือกรีดร้องพร้อมกัน เลือดพุ่งจากตาทั้งสองข้าง เป็นไปไม่ได้ พลังชีวิตของเจ้ามันต้านพิธีได้จริงงั้นหรือ รอยแยกเริ่มปิดทีละน้อยแต่หนวดอสูรกลับดิ้นรนรุนแรงกว่าเดิม พุ่งโจมตีไม่เลือก หนึ่งเส้นฟาดใส่ริกจนกระแทกกระดูกหักดัง กรอบ เขากัดฟันเลือดไหลเต็มปากแต่ยังฝืนลุกขึ้นต่อยสวนกลับ อีกเส้นพุ่งตรงมาหาเรน โทริออสที่ยืนดูอยู่สบถคำราม บัดซบ ถ้ามันตายกลางทาง ทุกอย่างก็สูญเปล่า เขากระโจนเข้ามาฟันดาบตัดหนวดที่หมายจะสังหารเรนออกไป เสียงปะทะดังก้องทั้งโถง เรนยังคงหลับตาสมาธิใช้พลังชีวิตผนึกรอยแยกทีละน้อย ริกยืนโยกไปมาเลือดท่วมร่างแต่ยังยิ้มบ้า โทริออสกัดฟันขัดขวางอสูรไม่ให้แตะต้องเด็กหนุ่ม และผู้ส่งสารทั้งสามที่เหลือกรีดร้องสุดเสียง ร่างเริ่มไหม้ด้วยไฟสีเขียวจากการผนึก นี่คือการแลกด้วยชีวิตจริงๆ ตอนที่ 325 เพื่อนหรือศัตรู เสียงโถงใต้ดินยังสั่นสะเทือนจากการปะทะของร่างยักษ์ หนวดอสูรและพลังเวทลึกลับที่ไหลออกมาจากรอยแยก เลือดและฝุ่นหินฟุ้งกระจายเต็มอากาศ โทริออสยืนหอบอยู่ใกล้เรนดาบเพลิงของเขายังคงเปล่งประกาย เด็กบ้า มันกล้าแลกชีวิตตัวเองเพื่อปิดประตู แต่ถ้าเราปล่อยให้สำเร็จ ข้าก็จะไม่ได้พลังนั้น สายตาเขาไล่ดูริกที่ยังต่อสู้กับหนวดอสูรเลือดสาด แต่ถ้าปล่อยไป ข้าก็ไม่สามารถอยู่เฉยๆดูมันตายได้เช่นกัน เขากัดฟันแน่นความทะเยอทะยานและความสงสารปะทะกันในใจ ริกฟาดหมัดอีกครั้งหนวดอสูรพุ่งชนพื้นแตกเป็นเศษเสียงกรอบ ก้องสะท้อน เขาหอบหายใจแทบขาดแต่ยังส่งเสียงตะโกน เรน เร็วเข้า ข้าจะถ่วงเวลาให้จนกว่าพลังของเจ้าจะผนึกเสร็จ เลือดไหลเต็มตัวแต่ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ไม่มีใครมาหยุดเราได้ทั้งนั้น โทริออสกัดฟันมองเรนชั่วครู่ก่อนพุ่งเข้ามา ดาบเพลิงตัดหนวดอสูรที่กำลังพุ่งใส่เรนตรงๆ ถ้าข้าจะได้พลังข้าต้องช่วยมัน ก่อนจะตัดสินใจชิงพลังเอง เขาฟันไปที่หนวดหลายเส้นตัดพวกมันจนกระจัดกระจาย เรนเปิดตาขึ้นเห็นโทริออสช่วยตัดทางหนวดให้ เรนพยักหน้าอย่างเงียบๆใช้พลังชีวิตผนึกรอยแยกต่อไป แสงสีเขียวอ่อนพุ่งเข้าแท่นหินทุกต้น รอยแยกเริ่มปิดลงทีละน้อย ผู้ส่งสารทั้งสามกรีดร้องเสียงเหมือนถูกฉีกเป็นเสียงเสียง ไม่ ประตู ไม่ ปิดได้ ผู้ส่งสารคนหนึ่งหัวเราะร้าย พวกเจ้าคิดว่าเราอ่อนแอหรือไง แม้แต่พลังชีวิตของเจ้าก็ยังไม่สามารถปิดเราทั้งหมดได้ แต่ก่อนที่คำพูดจะจบแสงสีเขียวจากเรนก็ฉายแรงเต็มที่ วงเวทสีเลือดเริ่มสลายไปทีละน้อย รอยแยกค่อยๆปิดลง ร่างกายเรนเริ่มเปล่งแสงสีเขียวสว่างเหมือนพลังงานไหลย้อนกลับมันแทรกซึมเข้าไปในทุกส่วนของร่างกายเขา เป็นดั่งเข็มทิ่มแทงทั่วร่าง เรนกัดฟันแน่น ในเมื่อพลังมันไหลเข้ามาในตัวข้า ข้าก็จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด เขาสัมผัสถึงพลังงานแล้วปล่อยให้มันไหลไปตามเส้นเลือดและเส้นลมปราณทำให้เขารับรู้ถึงพลังงานได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการเพิ่มระดับวิวัฒนาการ ตอนนี้เคยสัมผัสได้ว่าเขามีความแข็งแกร่งถึงระดับผู้บัญชาการ ติ๊ง คุณได้ดูดซับพลังงานมหาศาลระดับวิวัฒนาการของคุณเพิ่มขึ้น สถานะผู้วิวัฒนาการ ชื่อ เรน ระดับวิวัฒนาการ 2 คะแนนระดับผู้บัญชาการ 100 ถึง 100 คะแนนระดับราชา 0 ถึง 100 ความแข็งแกร่ง 684 โทริออสยืนเคียงข้างเรนขณะที่รอยแยกถูกผนึกจนเกือบเต็ม ริกนั่งลงหอบอยู่ข้างๆร่างเต็มไปด้วยเลือด ผู้ส่งสารทั้งสามที่เหลือร่างไม่เป็นสีเขียววาบแล้วแตกสลาย โทริออสมองเรนอย่างเงียบๆ เด็กนี่ เจ้าไม่ได้แค่ปิด เจ้าชิงพลังชีวิตของประตูบางส่วนด้วย และยังรอด เรนพยักหน้า เพราะข้าจะทำอะไรสักอย่างก็ต้องได้สิ่งตอบแทนบ้าง ร่างอสูรทั้งหมดหลังประตูค่อยๆหายไป เสียงโถงกลับสงบราวกับไม่เคยมีการสู้รบเกิดขึ้น